บุ๋ม ปนัดดา เฉลยแล้วนางเอกดังรีเทิร์นคุยแฟนเก่าบอกตัวเองยังกรี๊ด บุ๋ม ปนัดดาเฉลยเอง นางเอกดังรีเทิร์นคุยแฟนเก่าคือคู่ อั้มพก ลุ้นทริปญี่ปุ่นหวาน กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาขาเผือกไม่ได้หลับได้นอนเมื่อตัวแม่วงการบันเทิงอย่างบุ๋ม ปนัดดาเปิดประเด็นกลางรายการตกมันบันเทิงถึงข่าวลือ นางเอกดังมาก ลากเสียงยาว กำลังกลับไปคุยกับแฟนเก่าพร้อมคำใบ้เด็ดเรื่องเตรียมบินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเดากันวุ่นวายและพาดพิงไปถึงหลายคู่เลยทีเดียว เฉลยชัดๆไม่ต้องเดาคือคู่ อั้มพก ล่าสุดวันนี้ หก มกราคม แม่บุ๋ม ปนัดดาไม่ปล่อยให้สงสัยนานรีบออกมาเฉลยชัดเจนผ่านเก้า เอนเตอร์เทนโดยยืนยันว่าคู่นางเอกดังที่พูดถึงคือซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภากับอดีตคนรักไฮโซประธานวงศ์นั่นเองตามที่หลายคนพุ่งเป้าก่อนหน้านี้แน่นอนขาเมาสบายใจได้ว่าไม่ใช่ดราม่าคู่อื่น จับตาความสัมพันธ์สถานะไหน สำหรับสถานะความสัมพันธ์ของคู่นี้บุ๋ม ปนัดดาขยายความว่าการกลับมาคุยกันไม่ได้หมายความว่าจะต้องกลับมาคบหาเป็นแฟนกันในทันทีอาจจะเป็นการกลับมาพูดคุยในฐานะพี่น้องหรือเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้เรื่องของสถานะคนรู้ใจต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของคนสองคนตัดสินใจเองแต่ยอมรับว่าส่วนตัวแม่บุ๋มเองก็แอบเชียร์และลุ้นกับคู่นี้อยู่เหมือนกัน เบาะแส ทริปญี่ปุ่นและชุดสวย ก่อนหน้านี้มีการขยี้ข้อมูลจากพิธีกรหนุ่มเต้นวสินทร์พิธีกรคู่ของรายการที่เผยเบาะแสสำคัญว่าทั้งคู่มีแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกันแถมยังมีคนตาดีเห็นนางเอกสาวไปลองชุดสวยเพื่อเตรียมตัวสำหรับทริปนี้แล้วด้วยถือเป็นสัญญาณที่ดีและเป็นเรื่องราวน่ายินดีเพราะแฟนคลับเองก็อยากเห็นแม่อ้ำมีคนมาดูแลหัวใจและมีความสุขอีกครั้ง